เย
เย้้
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะ ภูวดล
phowadol รีสอร์ทแล้วสปาไปแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในตัวของรีสอร์ทนะคะ ถ้าสังเกตอะค่ะคุณแม่สังเกตที่เนี่ยเขาจะมีที่พักแบบหลายรูปแบบเนาะ อย่างฝั่งตรงเนี้ยจะเป็นแบบ2ชั้นค่ะ เห็นไหม ก็น่าจะแบบว่าถ้าสมมติมากันเป็นทีมก็พักแบบนี้ไปมีกิจกรรมมีลานกิจกรรมแบบเนี้ยค่ะ ส่วนด้านหลังคุณพ่อหันไป เป็นแบบพักแบบเหมือน2คนนะคะ ห้องเป็นหลังๆ ใช่ แต่ว่าวันนี้นะคะสำหรับห้องของพวกเราเป็น Family Type ค่ะ เขาเรียกว่าถ้าจะไม่ผิด Deluxe Cottage หรือเปล่า
อืมเป็นวิลล่ากลางน้ำ
เนาะ ใช่เป็นวิลล่าซึ่งความเก๋ของมันจะมีเหมือนกับ
ศาลา
ศาลากลางสระบัวค่ะ
อืม อืม
แต่บอกเลยนะคะ ตอนนี้ธันวาคมเนาะ อุณหภูมิตอนกลางคืนเกือบประมาณ 18 องศาคือ
น่าจะต่ำกว่าด้วยซ้ำเมื่อคืนน่ะ
นั่ง หนาวหนาวมาก
หนาวมากเมื่อคืนหนาวมาก
หนาวมาก
เลยไม่ต้องเดิน
แนะนำถ้าใครมาเดือนธันวาคมก็หาเสื้อมาเยอะๆหน่อยนะคะ เสื้อหนาๆหน่อยตอนคืนหนาวจริงค่ะ แล้วก็ตรงข้ามกับวิลล่าของเรานะคะ แถบโซนวิลล่าเนาะ ก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ นี่ไงเราเดินผ่านแผนที่เนี่ยพ่อ
อืม
โซนวิลล่าที่เป็นเหมือนมีศาลาบัวเห็นไหม
ของเราเบอร์300ไง
ยื่นมานี่ไง ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่กี่ห้อง
ของเราหลังแรกเลยน่ะ300
มี9ห้องเนี่ย
อืม
แล้วอย่างอื่นก็เป็น type อื่นๆก็ไม่รู้เป็นแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็สระว่ายน้ำก็จะอยู่ตรงข้ามกับวิลล่าเลย
อืม
มาผีเสื้อสวยจังเลย
สระว่ายน้ำ
ทำไมดูผีเสื้อสวยจังเลย
สีอะไรผีเสื้อสีอะไร
สี เหลือง
สีเหลืองเหรอ
สีเหลือง
บินตามผีเสื้อไปเหรอ
นี่ไปที่ห้องของเรากันเร็ว
ไม่รู้ว่าที่นี่เขาจะมีจักรยานให้ขี่เปล่าเนาะ ดูแล้วน่าจะมีจักรยาน
มันคล้ายบัญญันทรีนะ
ใช่คล้ายเป็นยันทรี
ไปทางนี้
อืม
คือภายในตัวรีสอร์ทอะค่ะเขาจะไม่อนุญาตให้รถเข้ามาจอดตรงหน้าแบบหน้าห้องพักของเราอะค่ะเขาจะให้จอดตรงโซนด้านหน้าเนาะเพราะว่าคอนเซปต์ของเขาคือเขาต้องการให้ผู้เข้าพักเนี่ยมีความสงบสุขที่สุดค่ะแล้วเขาก็จะมีเหมือนกับรถกอล์ฟอะค่ะมาส่งเราหน้าห้อง
อืมถึงแล้ว
ไปดูสระว่ายน้ำก่อนเปล่า ไปดูสระว่ายน้ำหน่อยไหม
อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาดูห้อง
ถึงแล้วนะคะห้องของเราคุณแม่วันนี้เบอร์ห้องของเราคือเบอร์อะไรเหรอ
เบอร์ห้องของเราอะคะอยู่ตรงนี้เลยเบอร์อะไรโยชิ
เบอร์300
ใช่แล้วมันเป็นห้อง type แบบวิลล่านะคะก็อย่างที่คุณแม่บอกไปเมื่อตะกี้เนาะความเก๋ของมันจะอยู่นี่เลยพอเราเดินมาถึงนี่เราจะเจอกับอะไรโยชิ
ศาลา
ศาลาริมสระบัว
นี่ครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ
นี่เลย ใช่บรรยากาศมันดีมากๆจริงๆ
ว้าว คุณแม่ลองนั่งกันสิ
นี่เลยพอเข้ามาใช่ปะมันก็จะมีโต๊ะให้เนาะแล้วก็จะมีเหมือนแบบ
ที่นั่ง
เบาะพิงเบาะพิงเน่เน่เน่โยชินั่งตรงโน้นนั่งตรงโน้น
บอกพี่ โอเค
เน่ แล้วก็สามารถแบบว่าสั่งเครื่องดื่มหรือว่าพกเกมอะไรมานั่งเล่นกันตรงนี้ได้เนาะบรรยากาศเย็นสบายค่ะชิลๆนะริมสระบัวสั่งเค้กมากินก็น่าจะดีนะ
สบาย มาดื่ม ใช่ หาเครื่องดื่มมากินดีกว่า
มีม่านพลิ้วๆด้วยเนี่ย ลมดีค่ะแล้วก็โปร่งโล่งสบายแสงกำลังดีค่ะ
เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูในห้องกันเถอะนะครับ
ไป ใช่ ตรงข้ามนะคะก็จะเป็นห้องเนาะนี่เลย
แล้วนี่ของเล่นผม
ห้องเป็นแบบ Family Type เตียงไซส์อะไรโยชิ
เตียงไซส์ family
Family King Bed
ใช่
ใช่ก็คือสามารถนอนได้4คนเนาะเรามากัน4คน
ดูนะ
นอนได้4คนก็จะมีแบบเตียงมีไฟพร้อมนะคะตรงข้ามก็จะเป็นเนี่ยทีวีเห็นไหมคะ มีเครื่องปรับอากาศครบครันค่ะ
แต่ไม่อย่าง
เตียง 50 นิ้วได้เลยนะใหญ่มากนะ
ใช่ตอนนี้น้องโยชิก็ลงไปแล้วนะคะ
แถมอีกอย่างเตียงนุ่มมาก
แล้วก็มี facility ทุกอย่างนะคะมีขนมขบเคี้ยวค่ะมีเนี่ยเห็นไหมตู้เย็นเรียบร้อย
ว้าว ลองดูข้างในซิว่าเครื่องเย็นมีอะไร
ค่ะห้องกว้างขวางมากค่ะมีกระทั่งแบบว่าตรง living room มีแบบเก้าอี้ใหญ่โซนใหญ่นะคะมีตู้ให้มีโต๊ะแต่งตัว
ผมเจอห้องลับด้วยนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลย
โต๊ะต่อไป ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูที่ห้องน้ำดีกว่ามา
ปิดก่อนไปห้องลับ
ต้องปิดห้องน้ำก่อนด้วยสักมีของบางอย่างอยู่ในนั้นนี่เลยเข้ามาโซนแรกก็จะเป็นโซนของสุขภัณฑ์ค่ะเขาจะแบ่งออกเป็นสองท่อนเนาะท่อนสุขภัณฑ์กับท่อนบางอย่างที่อยู่ในนั้นเดี๋ยวยองยูชีจะเปิดเข้าไปดู
ดูพร้อมนะ อันนี้คือห้องลึกลับ
ไป
นี่ครับ
คือห้องอะไร
ห้อง อาบน้ำแล้วก็แช่น้ำ
มันเป็น
ก็
outdoor shower ค่ะ จะมีอยู่2ตำแหน่งเนาะใครที่แบบว่าอยากได้
ใช่ อันนี้
outdoor แต่ว่ายังไม่โป๊มากก็ต้องตรงตำแหน่งที่คุณพ่อยืนตรงนี้นี่
ตอนที่โยชิเพิ่งมาเนี่ย
นี่เลย
โยชิไม่รู้เลยว่ามันมีห้องนี้ด้วย
ใช่ แล้วก็แบบที่2นะคะ คือ outdoor กันไปเลยค่ะ
ใช่
เมื่อวานคุณแม่ลองจะแบบแช่น้ำดูแล้วเนาะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าน้ำมันอาจจะแบบ
แต่ว่ามันพัง รั่ว
ยังไม่ได้ไหลแรงขนาดนั้นต้องเติมน้ำเยอะอะบวกกับอากาศมันหนาวมาก ไม่ไหวจริงๆ เนี่ยค่ะห้องน้ำก็จะดิบๆแบบนี้นะแต่มีความกว้างขวางมากค่ะเหมาะสำหรับมาแบบ stay ตอนช่วงแบบอากาศแบบ
ร้อน
หน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะดีมากจริงๆค่ะ
ร้อนเนาะ
นี่ล่ะค่ะ สรุปนะคะสำหรับphowadolรีสอร์ทนี่นะคะ ตัวตำแหน่งอ่ะจะอยู่ไกลจากในเมืองของเชียงรายนิดนึงนะคะแต่ว่าจะมีความใกล้กับ สนามบินนานาชาติเชียงรายค่ะรู้สึกจะอยู่ไกลประมาณแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาพักแนวรีสอร์ทที่เป็นบ้านหลังๆอะค่ะก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะคะด้านในอย่างที่บอกไปค่ะมีความสงบมากเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ขับรถเข้ามาด้านในนะคะตัวรถเนี่ยจะต้องจอดอยู่ด้านนอกค่ะสำหรับใครที่มองหาที่พักแนวสงบสงบแบบนี้และรีสอร์ทแบบนี้แมรี่ก็แนะนำให้มาที่phowadolรีสอร์ทจังหวัดเชียงรายค่ะ